ขณะเวลานี้พระมหาวอกวัฒนาทุบป,ปัญญาทีโปน่าจะฉุนขาดน็อตหลุดสติแตกเบรกแตกไปแล้วพระแสดงอาการออกมาให้เห็นอย่างชัดเจนมีคนส่งคลิปมาให้ดูแกก็ไม่ได้ดูนะคลิปนั้นในคลิปนั้นคนที่โหลด คลิปของพระมหาวัวัฒนาไปขายายผลต่อตั้งชื่อว่าจบแล้วปิดเครื่องเงียบพระมหาวัฒนาฟาดพระหมหาอุเทนเจ็บแสบเจ็บแฉยับปิดเครื่องเงียบไม่กล้าตอบโต้ปิดคอมเมนต์าอคนทั้งประเทศหน้าพระมหาวัวัฒนา ก็แดงกล่ำทีเดียวน่าจะหน้าดำคล้ำเครียดแม้ว่าจะมีอาการที่ยุ่งมาในไหนก็ตามส่วนภาพของตอมาคนที่เอาไปลงก็ทำแสบก็คือว่ากลับหัวกลับหางกลับด้านทำให้เป็นอีกด้านหนึ่งซึ่งก็จะรู้ว่าเป็นปากเบี้ยวไปแต่ถ้าด้านตรงจริงๆก็จะเป็นปกติไม่ดูเป็นปากเบี้ยวแต่อย่างไรพวกนี้ก็แสบหน้าดูพอสมควร ในความเป็นจริงอตมาภาพก็ยังไม่ได้ปิดเครื่องหนี้เรื่องของการที่ไม่เปิดคอมเมนต์ให้สาธารณะเข้ามาวิพากษ์วิจารณ์นั้นก็ชี้จแจงไปครั้งสองครั้งแล้วชีว้จแจงไปตั้งนานแต่กนั้นก็ยังจับประเด็นกันไม่ได้พระมหารูปนี้น่าจะเป็นคนที่กล่าวมุสาววาและนำข้อมูลเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ไปเสียแล้วที่บอกว่าจบแล้วปิดเครื่องเงียบ ปิดคอมเมนต์ไอคุณทั้งประเทศเนี่ยอัตมาภาพปิดคอมเมนต์ก็ได้ผลที่เคยอธิบายให้ฟังแล้วแล้วก็ไม่ได้ปิดเครื่องนี้แต่อย่างไรยังอยู่ในภาวะปกติเหมือนเดิมที่บอกว่าพระมหารูปนี้น่าจะเรียกว่าเป็นผู้ที่กล่าวมุสาววดหรืออาจจะเรียกว่าเป็นคนที่มีความจําเสื่อมลึกไม่ได้ถึงคาพูดของตริที่พูดในการก่อนในการก่อนที่ออกคลิปแรกพาดถึงมาถึงตาม,มาที่ตาม,มา ให้ชื่อคลิปที่โต้ตอบไปนั้น้ว่าอย่าสอใส่เกือกเผือกเข้ามาพระหมหาวัฒนาเรื่องระหว่างผมกับพระหมหาสมบูรณ์ใกล้จะจบแล้วท่านไม่ต้องมายุ่งในคลิปนั้นพระมหาวัฒนาก็พูดเอาไว้ในช่วงหนึ่งว่าไม่อยากจะให้ออกคลิปรววันวิวาททะเลาะกันจะเป็นที่ไม่น่าเลื่อมใสของศรัทธาสาธุชนชาวพุทธอยากจะให้มาเจอการสนทนา กันอย่างเป็นบัณฑิตแล้วครั้งนี้พระหมหาวอกวัฒนาก็รึกถึงคำพูดของตสด็นไม่ได้เสียแล้วกลายเป็นว่าออกคลิปรายวันโตตอบอัรรมาภาพก็ไม่ได้ไปฟังนะน่าจะเป็นอาร้อนทีเดียวมีคนส่งมาให้ดูแต่ก็ไม่ได้ดูอยู่ดีเพราะว่าถือว่าสติแตกสุนขาดน็อดหลุดเบรกแตกไปแล้วนะอย่างเช่นคลิปนี้ก็บ่งบอกได้ชัดเจนว่าพระหมหาวอกวัฒนานั้นสติขาด ฉุนขาดน็อตหลุดสติแตกไปแล้วนะที่กล่าวมุสาวว่านำข้อมูลปเเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ในการก่อนนั้นก็เช่นเดียวกันพูดในหลายคลิปเป็นแผ่นเสียงตกร้องว่าท่านจะว่าอะไรก็ช่างท่านเหละท่านเป็นอาจารย์ของเราเราก็ไม่ได้ว่าท่านหรอกเพราะว่าท่านเป็นอาจารย์ของเราเราก็ไม่ได้ว่าท่านหรอกท่านเป็นอาจารย์ของเราท่านจะว่าอะไรก็ช่างท่านเถอะท่านเป็นอาจารย์ของเรา ูดถึงอาตมาภาพปฏิญาณว่าเป็นอาจารย์ของตนแท้แต่ก็ไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพูดพาดพิงมาถึงอาตมาภาพผูพ้เป็นอาจารย์ของตน,นเลยอาตมาภาพก็กล่าวเตือนไปแล้วว่าการประรุษรับบุคคลผู้ไม่ประรุษร้อยจะมีโทษร้ายแรงออกมาอยู่ถึง10ประการในข้อหนึ่งนั้นก็จะเริ่มที่เรียกว่าจิตฟุ้งซ่านวิกลจริตเป็นบ้าเป็นใบ้ไป,ป,ปแล้วตอนนี้ก็เริ่มที่จะปรากฏชัดเจนคือกล่าวหาอาตมาภาพว่าเสือกสะอื้นร้องไห้ จะเป็นบ้าเข้าโรงพยาบาลศีรทัญญาไปแล้วหรือไม่โรงพยาบาลศีรทัญญาก็รับตัวไปทีเนะี่ยอันนี้คือการกล่าวตัวอัตมมภาพเพื่อท่าะมาเป็นเท็จแลวถึงกับแช่งว่าจะต้องมรณภาพภายในเจ็ดวันอันนี้รู้เสียรายงานมานะไม่ได้ไปตรวจดูคลิปนั้นส่วนคลิปที่บอกว่าศึกเซื่อนเป็นบ้าจะเข้าโรงพยาบาลศีรทัญญาหรือโรงพยาบาลศีรทัญญารับตัวไปทีเนะี่ยได้ไปตรวจดูแล้วว่าพระมหาวรกรุปเนี้ยพูดอย่างนั้นจริงๆ นี้ก็แสดง้เห็นว่าพระมหาวจนาเนี่ยก็เป็นคนที่กล่าวมุสาววทนำข้อมูลไปเทสเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบันนี้คนบาปหยาบช้าเป็นภารชนคนผ่านสันดานหยาบเนี่ยก็จะไม่กลัวต่อบาปบุญคุณโทษตลกสวรรว์ศีลธรรมและจริยธรรมเอาคนพวกนี้ไม่อยู่แล้วจะต้องเอาอยู่ได้ด้วยกฎหมายและว,วันนี้เห็นว่าทนายกองทัพรรงก็เริ่มขยับตัวแล้ว ท้าไม่หยุดกองทัพธรมก็จะไม่หยุดนะไปเจอกันที่ศาลที่จะวองร้องในคดีต่างๆอันนี้ก็เช่นเดียวกันพระมหาวัฒนาก็ไม่กลัวบาปกลัวกรรมซะแล้วที่มากล่าวจ้วงจากผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์ของตนที่ตนเป็นญญาตเอาไว้นั้นแล้วก็ถือว่านำข้อมูลระเทศเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ก็ไม่แน่ว่า มหาวัฒนาระวังตัวให้ดีอาจจะเจอเข้อหานีนะ้ที่ไปฟ้องร้องว่าท่านได้นำข้อมูลประเทศเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์จะมีโทษตามมาอย่างไรเดี๋ยวก็จะได้ดูตามกันแต่โทษในปัจจุบนันนี้เห็นออกมาค่อนข้างจะชัดเจนก็คือว่าแต่ที่เห็นโทษในปัจจุบันนี้ก็คือพระมหาวัฒนาเนี่ยฉุนขาดน็อตหลุดสติแตกเบรกแตกไปแล้ว เข้าใกล้ความเป็นคนบ้าวิกลจริตตามที่กล่าวหาตมาเอาไว้ด้วยทัวคำเป็นเท็จว่าเสกเซสร้เอืญนรรใม้จะเป็นบ้าเข้าสู่โรงพยาบาลศรีธัญญาอันนี้คือการกล่าวโดยทุกคำเป็นเท็จและอัตมาภาพก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นและสุดท้ายก็จะย้อนกลับไปหามาววัฒนานี่เองที่จะเป็นไปตามที่ตนกล่าวหาบุคคลอื่นด้วยทําคำเป็นเท็จนั้น ทีนี้ก็จะได้อ่านข้อความที่โพสในเช้าของวันนี้แต่ว่าจะอ่านโพสเมื่อวานนั้นก่อนโพสเมื่อวานนั้นเขียนเอาไว้ว่าทารกกระเทยเท่าจรไม่ต้องมาท้าทายให้รอเปิดคอมเมนต์เป็นสาธารณะเหมือนมหาวิวัฒนาท้าทายหรอกเราปิดคอมเมนต์มาตั้งแต่ทารกกระเทยเท่าจรยังไม่ตื่นจากผู้วังอยากด่าก็ให้ไปด่าในที่อื่น ด่ได้อย่างสาใจอย่างสบายใจเลยเชิญสังสมวจีทุจริตรฤศวาจาอยากคายไว้มากๆจะได้กลายเป็นที่ธรรมะเวทนิยกรรมเห็นผลทันตาในปัจจุบันชาตินี้หลอดลมอักเสบเสียงแหบเสียงแห้งสุดท้ายเทวดาเขาก็จะปิดปากพวกเองไว้ไม่ให้พูดพ่นรฤศวาจาอยากคายออกมาอันนี้เป็นไปได้นะก็คือว่าโอ้โหเทวดาเขาก็ฟังอยู่นะ มีแต่กลดาพระมุทิตอย่างนั้นอย่างนี้สุดท้ายเทวดาเขาก็ทนไม่ไหวทนไม่ไหวก็หมายถึงว่านี่แหละเขาจะทําให้เสียงแหบเสียงแห้แล้วก็ปิดปากไม่ให้พูดออกมาแล้วเทวดาที่จะได้ชัดในปัจจุบันนี้ก็คือนั่นแหละเทวดาสมัยที่กองทัพธรรมแหละกำลังจะดําเนินการแล้วกับผลพวกเนี้เชื่อสิเชื่อเลยเชื่อเลยเชิญสังสมวิชยทุจริตระสววิชาให้มากๆยิ่งถ้าสมบูรสาบแช่ง เหมือนมหาวิาวัฒนาด่าว่าเราศึกเซื่อนเป็นบ้าต้องเข้าไปโรงพยาบาลศรีธัญญาหรือให้โรงพยาบาลศรีธัญญามารับตัวไปทีสาบแช่งขณะที่ว่าจะต้องตายภายในเจ็ดวันยิ่งดีทารกกระเทยเท่าจรสบศสาบแช่งเราเลยสบศสาบแช่งเราเลยอาตมาถ้าให้สบศสาบแช่งตมาไม่ได้ตามาออกคลิปไปสบศสาบแช่งคาราว่าเท่าจรก็ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดิษนะเนี่ย อาตมาก็พอที่จะให้อภัยได้อยู่เพราะว่าแกก็แก่แล้วนะน่าจะลุลุ่มเริ่ม,มจะบรินได้ไม่ถูกนะก็ไปแปลงสัญญาณอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าเป็นฤาษีแปลงสารไปรเสียทุจริตกรรมจะได้หนักหน่วงมากยิ่งขึ้นสะท้อนย้อนกลับเหมือนซัดฝุ่นทวนตอบต่อ,ตอ,ตอกระแสลมฟุ้งกระจายกลับมาพัดใบหน้าของผู้เองทั้งหมดนั่นแหละนี่คือข้อความที่เขียนเอาไว้ในวันก่อนไม่ได้หมายถึงว่าอาตมาออกคลิปไปสบสาัาสาบแช่งคารวะ จะไปได้กันผิดหมดเลยทีนี้จะได้อ่านถึงเรื่องของที่เป็นสาระประโยชน์ก็คือ,อย,าาย,ยานวิทยาสามระดับที่เรียกว่า,ยา,าวยาณวิทยาอิมพิสติมโลจีเขียนเอาไว้ในช่วงหนึ่งว่าขออธิบายตบงความรู้เดิมของข้าพเจ้าแล้วกันดังนี้ยาณวิทยาข้อแรกเรียกใช่อีกอย่างหนึ่งว่าอิ i พิโ a l knowledge แปลว่าความรู้เชิงประจักษ์ประจักษ์ต่อประสาทสัมผัสทั้ง5ตาหูจมูกลิ้นกาย เรียกว่าประจ,จักษานิยมต้องพิสูจน์ทดลองเห็นสัมผัสจับต้องได้ทางตา,งางหูจมูกลิ้นกายเท่านั้นยานิยิยาความรู้ประเภทแรกนี้เป็นความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ซึ่งเป็น m ิเตอร์ลิซึวัตถุนิยมโดยเฉพาะยานิยิยาข้อที่2เรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า a เลสั n น w น e เลตแปลว่าความรู้จากการใช้เหตุผลคิดหาเหตุผลตั้งทฤษฎีคิดคน้นด้วยเหตุแลยผล ให้เป็นความรู้ที่ขัดแย้งได้ยากแปรเปลี่ยนได้ยากเช่นสองบวกสองเป็น4 2่วบวกสองเท่ากับ4 2่คูณสองเท่ากับ4 2ลบสองเท่ากับ0ความรู้ประเภทที่สองนี้เป็นความรู้ทางด้านคณิตศาสตร์ความรู้ของนักคำนวณลอจิกสติเช่นหรือนักตรรกศาสตร์ในวิทยาศารจำานท,อง,ทองประเสริฐเป็น บูคชในบุคคลของมอจรอไปแล้วท่านชํานาญแตกฉานท่านชํานาญแตกฉานในวิชา,ต,าตรกศานี้มากมากนะสอนแบบปลกเปล่าเลยเวลามาถึงปุพ่อเขียนอยู่บนกระดานแล้วก็ที่บายเรื่องตกากศา์ไปแล้วไปสอนทั่วมหาวิทยาลัยที่มีอยู่ในประเทศไทยนี้ตรกษาต์เพราะท่นนานชํานาญมากอาจารย์ชำนองอาจารย์จํานงทองประเสริฐท่านนะี้อย่างวิทยาข้อที่3เรียกเชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า into eternal knowledge แปลว,ว่าความรู้ทางด้านแปลว,ว่าความรู้ทางยานปัญญาใช้ยานปัญญาอย่างรุกยาน้นก็ต้องใช้สมาธิจิตสงบนิ่งในระดับหนึ่งเพียงขั้นเั่นกับสมาธิชั่วท่ชั่วขณะไม่ต้องถึงขั้นอุปจรารสมาธิเฉียดใกล้จะเป็นฌานหรือปณสมาธินิ่งเป็นฌานก็ได้ก็สามารถสัมผัสรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งได้อย่างชัดเจนเช่นกลิ่นธูปหอมกัญยานน้ำบน้ำหอม หอมแบบจะรุงใจชื่นใจชื่นบานใจสมนัตเป็นสุขเย็นใจนโมนุพิธีท้องสนามหลวงอยู่ใกล้ใกล้พระธรธาตุพระเขี้ยวแก้วซึ่งจะรู้สัมผัสได้เฉพาะตนนั่นเลยเป็นปัจจตังขณะที่คนหนึ่งได้กลิ่นอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ใกล้ใกล้กันทแท้ก็ไม่ได้กลิ่นฟังจากคลิบข้างแรกนี้คุณทรสิทธิ์ปนมมือตั้งใจสรบรับฟังทำสงบนิ่งเป็นสมาธิก็ได้กลิ่นผู้หอมเชิญมากรบคณะประสส์ของเขาอยู่สามครั้ง ขณะที่ขา้าพเจ้าพูดนั่งตั้งใจแสดงธรรมอยู่ไม่ได้กลิ่นเมื่อแสดงธรรมเสร็จแล้วขา้าพเจ้าก็ไปนั่งเก็บอุปอรกรณ์เผยแผ่ธรรมกรองศิลธิมถ่ายภาพยนตร์หนูหญิงสาวร่วมคณะคนหนึ่งก็มานั่งคุกเข่ารายงานทันทีว่าตอนที่หนูนั่งตั้งใจฟังธรรมจากพระราชารย์หนูก็ได้กลิ่นธูปหอมเหมือนกันค่ะยานิทยาความรู้ประเภทที่สามเรียกว่าอิท e ูอิช e ันนนลนอรเลตนี้ เป็นความรู้ทางด้านศาสนาทั้งเทวนิยมในวอร์ลีตีฟออฟกอดศาสนาผูกพันกับพระผู้เป็นเจ้าของตนปรมาตมันพรหมันยะหฮวอัลลอฮ์อยู่ในพรหมโลกอยู่ในสูงสวรรค์คือฮินดูคริสต์อิสลามเป็นต้นและอเทวนิยมเทวนิยมในที่นี้คือพระพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาก็ยอมรับว่ามีอุปามาอธิสมานกายกายทิี่เรียกว่าแองเจิลเทวดาเหมือนกันแต่ได้ชื่อว่าอเทวนิยม เพราะไม่ยอมรับพระผู้เป็นเจ้าในนามของผู้สร้างผู้บรรดาลในวัลกาและโกสร้างโลกสร้างจักรวาลสร้างสรงสรพส,สิ่งนี้คือความผิดพลาดของเจ้าเบียคนตื่นทมไม่ใช่คนตื่นทมแล้วตอนนี้เขาเมาไม่ฉลาดในธรรมแต่สําคัญตนว่าฉลาดมีปัญญาง้ออวดฉลาดใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้าตาหูจมูกลิ้นกายใช้ตะกายเหตุผลไปตัดสินในเรื่องต่างๆมากมายหลายเรื่อง เช่นการสวดมนต์ข้ามปีก็ไม่มีประโยชน์พิธีลอยกระทรงขอขมาพระแม่คงคาก็ไม่มีประโยชน์แม้บทหน้าไฟก็ไม่มีประโยชน์แล้วแล้วก็ลามไปถึงเรื่องนอกเหตุเหนือผลพระเกจิอาจารย์บางรูปที่มาเป็นสมาธิจิตมาเป็นอย่างดีก่อนมรรภาพท่านก็ที่ฐานจิตให้ศีรษะของท่านไม่เปื่อยเน่าพูดดูเหม่นเหยียดยามด้อยค่าว่าศักดิ์สิทธิ์หาอะไรขอแผใ่ในต้องใช้คําพูดนี้ ตามเจเบียมันหมาตายอยู่ต่างประเทศศพมันไม่เปิดเน่าก็มีอยู่เยอะแยะพระบุริเจ้าก็ตรัสบอกไว้ตั้งแต่ปฐมโพธิการแรกแตัสรู้แล้วว่าอธิโคโตโขโมย,ยายังธรรมโมคัมพีรโรทุทัศโสธรณโพโทโส,สันตโตปนิโตอัตกาวรวัจโรนิปโนบันิตะเวทนิโยแปลว่าธรรมที่เราได้รู้แล้วนี้เป็นคณอันลึกคัมภีรภาพเห็นได้ยากรู้ตามได้ยาก เป็นธรรมสงบประณีตไม่อยากลงสู่ตักะการตรึกตรองด้วยเหตุผลอนุมานคัดดาวเรยงเก่งความจริงละเอียดเป็นวิสัยที่บัฑิตจะพึงรู้แจ้งพุทธาวัจนะว่าบันิตเวทนิโยเป็นวิสัยที่บัฑิจะพึงรู้แจ้งแปลขยายความว่าผู้รู้วิญโยชนปัญญาชนบัฑิชนเท่านั้นพึงรู้อัดอันละเอียดลึกซึ้งของพระพุทธงค์นี้ได้ดังนั้นเราจึงได้ข้อสรุปอย่างชัดเจนว่า เจ้าเบียพร้อมด้วยลอบริวรารคารวาตกเกรวารากทราบผีบ้าปลาปากเน่าเหล่านั้นจนใส่สุะเทเท่าจรปัญญาอ่อนเป็นต้นรู้แจ้งแจ้งไม่ได้เข้าถึงไม่ได้เข้าใจไม่ได้อย่างแน่นอนทีนี้ก็มีคารวาตคนหนึ่งเป็นคนมีการศึกษาปัญญาชนมาอ่านข้ขอความเหล่านี้แล้วก็ได้ประโยชน์ดังที่ว่าเขียนในช่องคอมเมนต์เอาไว้ว่า ขอพระคุณสำหรับองค์ความรู้เรื่องยาณวิทยาข้อที่1นถึงสครับพระอาจารย์อาตมาก็เขียนตอบไปว่าปัญญาชนคนฉลาดในธรรมย่อมมีธรรมวิจยะเรียกว่าธรรมวิจยัยข้อที่สองในองค์แห่งการตรัสรู้เรียกว่าพ่อชงเจวิจัยไข้พูนธรรมเลือกเฟ้นเอาเฉพาะข้ออาจข้อธรรมมองข้ามตัวบุคคลทุรชนไปในท่นี้รวมพระและพระวาดได้สตัวมีเจ้าเบียร์เป็นหัวจบจา่าฝูง อุทยุดก็มองผ่านเรียบร้อยแล้วคือไม่ให้ค่าแม่ราคาต่อทุรชนตัวบุคคลทั้ง4ตัวนี้เล็งเพ่งมองเข้าไปรับเอาความรู้ซึ่งเป็นข้ออดข้อธรรมในเชิงวิชาการสาขา,ขาแขนงหนึ่งของปรัชญาฟิลโซฟีเรียกว่ายานวิทยาอิโมพิซมิรโรจีในขณะเวลานี้พวก,กเกลว่ารากซากผีบ้าปราปากเน่าก็เอาตัวบุคคลผู้ชี้แจงสแสดงโดยธรรมคือพระโมเทน ไปเล่นละเเรงกันใหญ่เท่าทารกกระเทยจรปัญญาอ่อนก็ฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดออกนอกประเด็นไปมากมายเรียกว่ามุ่งศาสตร์โครนใส่ร้ายอย่างเดียวอาตมาก็ไม่ตามไปฟังดอกคุณชยุดเป็นประมงคลตาอับมงคลหูเสียเปล่าดูเฉพาะหัวข้อในยูทูบที่ผ่านมาเห็นแค่นั้นแต่ก็รู้ทันทีวว่าคนพวกนี้โง่เขลาเมาไม่ฉลาดในธรรม จับเอาประเด็นธรรมะกอดก็ดทำอะไรไม่ได้เลยรวมถึงมหาวากวัฒนาด้วยสุขภาพกายสุขภาพจิตของอาตมาดีมากนิ่งจำวัดได้สนิทด,ดีคือหลับลึกมากดีมาลตลอดไม่ได้สะดุ้งสะเทือนหวั่นไหวไปกับพุศวาจาหยาบคายปิสุนวาจาสอเสียดของคนพวกนั้นเลยคนปัญญาต่ำเท่าตาตุ่มเหล่านี้ พวกเขาก็พูดสดงไปตามภาษาปัญญาสามของพวกเขาเท่านั้น